และก็บอกว่าครั้งนี้มีอะไรบ้างนี่พี่โอดูดิโอ้หลายตั๋วมากเหรอ
อ่า
ตั๋วม้า
อ่า
ตั๋วช้างเดี๋ยวดิตั๋วม้าตั๋วช้างนี่ต่างยังไง
อ่าตัวม้าคือวิ่งเร็ว
ตั๋วช้างเนี่ยวิ่งช้าแต่ใหญ่
ใหญ่ตัวใหญ่
เคลื่อนเคลื่อนแค่แบบก้าวเดียวเนี่ย แบบแซงม้าเลย
แซงม้าเลย
ม้าเร็วยังไงแต่ถ้าช้างเนี่ยตัวใหญ่เคลื่อนนิดเดียวเนี่ยนะเลยที่มาของตัวตัวม้าตัวม้า
อ่าอ่า ตัวม้าตัวช้างนอกจาก
นอก
ขอบเขตของ ตำรวจเนี่ยนะ
มีด้วยเหรอ
สตชขึ้นหลายคนเลย
นอกรั้วตรเนี่ย
อืม
จะบอกว่าอะไร คือที่ไม่ใช่ในตำรวจเหรอ
เปล่าตัวที่มาจากทางอื่น
มาจาก ทางการเมืองเหรอ นะเนี่ยขึ้นพรึบยกแผงทั้งนครบาลสอบสวนกลางนะสอทภูธรเพราะฉะนั้น
เออ
วันนี้นะฮะเนชั่นเนชั่นไทยจะมาดูตั้งตั้งแต่ตั๋วม้าตั๋วช้างและนอกรั้วตรเนี่ยที่ว่าพลึบพลึบอะอะไรบ้างนะฮะนี่ยังไงที่เมื่อกี้
อ่า อ่า รอบนี้แต่งตั้งนายพลนะเขาบอกว่านายนายพลเล็กเนี่ยระดับผู้บังคับการรองผู้บัญชาการ
แยกให้เห็นเนี่ย ครับ
หลายตำแหน่งนะ มาจากแบบนี้
มาจากนอกรั้วตรซึ่งก็คือฝ่ายการเมืองนั่นแหละ
อืมฝ่าย
สี่สิบเอ็ดตำแหน่งที่ว่างของรองผบชเนี่ยว่างสี่สิบเอ็ดเนี่ยการเมืองฟ้าเท่าไหร่พี่โอ
สิบห้า
สิบห้า สี่สิบเอ็ด ถือว่าเยอะไหมถ้าเทียบกับก่อนนะหลายๆยุคสมัย
เอ
เยอะไหม่
อถือว่าน้อย
น้อยนะผมว่าน้อยนะปกติแล้วเนี่ยมีอยู่มีอยู่ยุคหนึ่งไม่กี่ปีเนี่ยเกือบเกือบเอาหมด
น้อยถือว่าน้อย อ่า โอ้ เกือบเอาหมดครับ อ่า ผู้บังผู้บังคับการ
ผู้บังคับการอ่ะ
ว่างเจ็ดสิบห้าตำแหน่ง
การเมืองคว้าไป
การเมืองคว้าไปสี่สิบ
เยอะไหม สัดส่วน
เกินครึ่ง
เอออันนี้อันนี้อันนี้เยอะแสดงว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยมาตำแหน่งนี้เยอะ
อืม
นะ
ใช่
เออผู้บังคับการเนี่ย
เพราะอันเนี้ยสำคัญที่สุดหัวใจ
ผู้บังคับการเลยนะ
หัวใจอยู่ที่
ผู้บังคับการเนี่ยฝ่ายการเมืองเอาไปสี่สิบตำแหน่งโอ้ใช้ได้แรงเนี่ย
สี่สิบ แรงแรง
นี่มาคงมาทั้งม้าทั้งช้าง <laughs> โยกไหนนับสับไปสับมาในกลุ่มเดียวกัน
สับไปสับมาโยกกัน
โยกกันขอโยกย้ายเพื่อให้ได้จังหวัดได้พื้นที่ที่การเมืองต้องการ
อืม
นะมี ยี่สิบถึงสามสิบ ตำแหน่งที่โยกในนับเนี่ยการเมืองเอาไปสิบตำแหน่ง
สิบตำแหน่งครับ
ถือว่าเขาไม่เยอะ
ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะไม่เยอะแสดงว่า
แต่แต่แต่เขาวางคนได้
เขาวางคนได้นะ
วางคนเข้าเป็นเป็นรองผู้บัญชาการ
นะ
วางคนเข้าไปเป็นรองผู้บัญชาการในตำแหน่งหลัก
นี่ใช่ไหม
อ่านี่
สุดท้ายนี่นี่เด่นผู้บังคับการเนี่ยการเมืองคว้าไปเยอะนะ
ได้เลย อ่าใช่
สำคัญขยายตอนนี้สำคัญยังไงพี่ตำแหน่งนี้
ไอเนี่ยผู้บังคับการคืออะไรผู้บังคับการหน่วยงานที่ปฏิบัติตรงอำนาจเต็ม
นี่เหรอ
ผู้บังคับการจังหวัดนะเดี๋ยวผมขยายให้เห็นว่าพลึบจริงๆเลยครับ
เออ มีใครบ้างนะ
นี่
ลอง
รองผบตรผู้ช่วยผบตรและผู้บัญชาการสามารถที่จะเลือกมือตัวเองไปทำงานได้ด้วย
ก็ได้คนละสอง
อันนี้เป็นนโยบายของบิ๊กต่าย
เป็นนโยบายเป็นนโยบายบิ๊กต่ายที่ให้ตั้งตรงนี้ก่อนไง
ใช่
แล้วตั้งนี้ให้เลือกของคนตัวเอง
ให้เลือกได้
ไอ้นี้ไอ้นี้ถือว่าตามคันลอง
อ่ามีมีรองผบตรบางคนไม่ได้เลย
ธรรมเนียม เหรอ
เอางี้แล้วกันไม่ได้เลยดันคนของตัวเองถูกถีบออกดันคนตัวเองถูกถีบออก
ไอ้ไอ้ ชื่อย่ออะไร อะไร
จอ
ที่มาที่ไปคนเบื้องหลัง
อืม
ร้อยเอกมือทำงานคุณเขียนร้อยเอกคุณเขียนชื่อดีกว่าไหม ฮะ
อ้าว
เราเขียนบอกเขียนร้อยเอกนี่เขียนชื่อเลยดีกว่าไหม ฮะคนเบื้องหลัง
เออ
คนเบื้องหลังนี่น่าจะรู้ใคร
มันมันเป็น Mister Shadow
Mister Shadow นะคนเบื้องหลังเนี่ยที่เบื้องหลังแล้วค่อนข้างเป็นใหญ่นะ
อ่าเออเออ Mister Shadow ใหญ่
เคลื่อนทัพเคลื่อนเหมือนช้างเลยเนี่ย
เอาเอางี้
ฮะ
ส่งบัญชีรายชื่อเสร็จ ไม่ตรวจเลยบอกว่ายืนยันตามนี้
โอ้โห
พอเปลี่ยนปุ๊บมอบรอง รอง
เออ
รองนายกท่านหนึ่ง ไปดูบัญชีสิ
นะ
ส่งมาตรงหรือเปล่าเพราะรอบที่แล้วเนี่ยมีบิดเบี้ยว
บอกเดี๋ยวบอกไม่ได้นะเดี๋ยวการเมืองเข้าแทรกเดี๋ยวมีปัญหาคนยื่นฟ้องแต่ว่าคนเบื้องหลังใหญ่
เออเออ อ่า
ร้อยเอกมือทำงานนี่ก็ใหญ่นะ
เฉพาะเฉพาะในระนาบผู้บังคับการคว้าไปเก้าครับ
รุ่นมือในฝั่งนี้
มือทำงานเนี่ย
ความเก้า
เก้าเลย
แล้วแล้วคนเนี้ย
โอ้อันนั้นประมาณสักยี่สิบเจ็ดคน
ยี่สิบเจ็ดถือว่าน้อยระดับเขาเนี่ย
อืม
เจ็ดเนี่ยน้อยมาก
หลุดหลุดไปประมาณสักร่วมแปดคนครับ
แปดคน
อืม
รุ่นนี้ยังหลุดอีกเหรอ
หลุด
โอ้โหอันนี้ยิบยิบยิบเท่าไหร่นะ
อันนี้แปดเก้าคน
แปด เก้าคนมือตะวันเก้าคนอันนี้ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
รุ่นเตรียมยี่สิบห้ากับนายร้อยสี่เตรียมสี่เอ็ดเนี่ยสี่เอ็ดนี่รุ่นบิ๊กต่ายปะ
รุ่นบิ๊กตาย
เออ
อ่านี่ก็คว้าตั๋วรุ่นนี้ไป
พอสมควรไหม
ไปประมาณสักสิบ
สิบสิบอันนี้สิบนะ
ใช่
อืมบัญชีแต่งตั้งผู้ตรวจแต่โอ้นี่
อ่า
นี่หลักๆแล้วหลักๆก็อยู่ตรงนี้
มัน ผู้ผู้ตรวจแถวรายชื่อบัญชีแต่งตั้งเนี่ย
นี่ไหม
ระดับรองเนี่ย
เออ
คว้าไปสี่
มีด้วยนะมีโควต้าตัวเองด้วยนะโอ้ผู้ตรวจแถวเลยนะ
มี มีมีมีก็ตัวแถวตัวแถว
ตอนนั้นนั่งตรวจนะ
ตัวแถว
จำได้มีอยู่มีอยู่มีอยู่สมัยหนึ่งที่ผู้ตรวจแถวต้องไปเช่าโรงแรมแล้วก็ต้องตั้งชั้นเลย
ใช่ดังชั้นเลย
นั่งตรวจแถวกี่เดือนเป็นเดือนนะ
อ่า ใช่แต่แต่อันนี้คนตรวจเนี่ยมีบารมีใหญ่ตัวใหญ่
อ่าตัวใหญ่ใช่ไหม
ตัวใหญ่เพราะฉะนั้น
เออ
ตรวจดูแล้วหลุดลุ่ยไปก็ของตัวเองต้องได้เหมือนกัน
มาดูในรายละเอียดแต่ละส่วนเป็นยังไงบ้างหลักเกณฑ์
อ่า เกณฑ์การพิจารณาแต่งตั้งนายพลเล็กระดับรองผู้บัญชาการและผู้บังคับการรอบนี้ กฎหมาย ของ ตำรวจแห่งชาติเนี่ยมันล็อกไว้ครับล็อกไว้กำหนดว่าให้พิจารณาจากผู้มีความรู้ความสามารถ
ครับ อ่าความรู้สามารถนะ
เรียงตามลำดับอาวุโสไม่น้อยกว่า
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนตำแหน่งที่ว่างลง
อ่านี่ก็ถือว่ามีล็อก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มีหลักเกณฑ์ล็อกอยู่ด้วย
ถึงได้นนรตสี่สิบเอ็ดไปชุดหนึ่ง
ไปชุดหนึ่งใช่ไหม
ถึงได้คนที่มีความรู้ความสามารถและร้องต่อคณะกรรมการไอ้กกกพกตล
อ่าศาลแล้ว
อันนี้ชุดหนึ่ง
ศาลปกครองของตำรวจ
คนเหล่านี้ปาไปทั้งหมดร่วมยี่สิบกว่าคนนะ
เพราะหลักเกณฑ์ใหม่เนี่ยถ้าไม่ยึดกรอบตามนี้นะโดนฟ้องเยอะนั่นมากนะ
ละนาวเลยแต่
มันเปิดช่อง
ที่บอกว่าตั๋วม้าตั๋วช้างตั๋วที่นอกจากสตช.
และ behind the scene เนี่ยมาตรงนี้ตำแหน่งที่ว่างที่เหลือให้พิจารณาโดยคำนึงถึงอาวุโส
เออ
และความรู้ความสามารถประกอบกัน
ประกอบกันเออ
ตำแหน่งระดับผู้บังคับการปีนี้ว่างเจ็ดสิบห้าตำแหน่ง
อาวุโสห้าสิบ
อาวุโสได้ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไปสามสิบเจ็ดตำแหน่ง
อ่าเหลือ
เหลือสามสิบแปดตำแหน่งระดับเนี้ย วัดกันที่ผลงาน
อืม
และคนที่จะไปวิ่งกันตรงนั้นตั๋วช้างตั๋วม้าตั๋ว
วิ่งตรงนี้
นอกห้าปีหกปีเจ็ดปีวิ่งพรึบเลย
ตรงนี้จะวิ่งวิ่งนี้นะ
ใช่เอ้ามาดูการย้ายระนาบย้ายระนาบไม่ค่อยไม่ค่อยแต่ที่ย้ายระนาบที่น่าสนใจ
พลตำรวจตรี นี่ย้ายระนาบแล้วอ่ะสลับ ยี่สิบสามสิบตำแหน่ง
กองบัญชาการสอบสวนกลางบิ๊กก้องย้ายระนาบได้ดีมากเขาว่ารอบนี้
อืมอืมรอบนี้ใช่ไหม
นี่ มนตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการกองปราบขึ้นไปทำงาน
อืม ครับ
ที่สอบสวนกลาง นี่ตั้งวิทยาศรีประเสริฐภาพ
อ่าอ่าอ่า
ขึ้นมาเป็นผู้บังคับการปราบปราม
ครับ
กองปราบตำรวจประเทศไทยนะพี่วี
<laughs>
นะไอ้
ตะเวนชายแดน
ไอ้ บกพปราบปรามค้ามนุษย์ปปปปคเนี่ย ให้ไปเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
อ่า
นะและพุทธิเดชบุญกระพือเนี่ยกลับมาเป็นรองกำลังพลกำลังพลน่ะสำคัญนะ
อืม
ดูบัญชีหมดนะพี่วี
ใช่ไหม
อ่าเนี่ย ที่ดูนะ
กฎหมายและคดี
บกนสองนครบาลสอง
อ่า
อรรถพลอนุสิทธิ์ขึ้นมาเป็นรองผู้การกฎหมายและคดีเขาว่ากันว่าระดับเนี่ยระดับเนี่ยนะ
ไปเป็น อ่า ย้ายเลย ครับ
จัดแบ่งคนบางคนไปอยู่ในตำแหน่งที่ผิดมาอยู่ในตำแหน่งที่ถูก
ครับ
บางคนรอบนี้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกกลับกลายเป็นตำแหน่งที่ผิดเลย
ที่น่าสนใจที่จับตามีอะไรบ้าง
ที่ฮือฮา
นี่
นี่ คนนี้กิตกิตธเนศ
เออ
ธนนันทวีสิน
ครับ
ร้องต่อ คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมและคณะกพคตล
อืมครับ
ได้สิทธิ์กลับมาครับ
เออ
จากผู้บังคับการอำนวยการภาคหนึ่งมาเป็นนนทบุรีครับใหญ่เป้งเลย
และ ได้สิทธิ์หลังจากที่ได้ยื่นได้ยื่นเนี่ยต่อศาลปกครองของตำรวจนี่เหรอ
อ่า ใช่ไอ้กพคตลไงคณะกรรมการอ่า
อ่าของตำรวจแหละปกครองคณะปกครองตำรวจ
พรชัยชลอเดชมหาสารคามข้ามมาเป็นกาญจนบุรี
ประจวบล่ะจากกาญจนบุรี
กาญจนบุรีไปประจวบเลย
มาประจวบ อันนี้เพราะ
อันนี้เขาแทรก
ก็แทรกอ่ะอ่ะ
อ่านักครินทร์สุคนทวิทย์เนี่ยมีน่ามีคู่แฝดอยู่คนหนึ่ง
ครับ
ประเสริฐวิจิตรทัศนา
โอ
จากสวัสดิการนะคุณดูดิ
้ ครับ
พี่วีดูนะขึ้นไปไหนสระแก้ว นี่ธนวัฒน์วัฒนกุล
อ่า
เลขา ตำรวจแห่งชาติ
มาละนองอ่ะ
ไประนอง
เออ
ผมไม่ต้องพูดว่าตั๋วไหนนะ
เออ
เออ
ละนองไม่ต้องพูด
พี่วีดูนี่ วลิศศิริต
เออ
ผบก.โรงเรียนนายร้อยตำรวจมาเข้าตม.พี่วีดูนะ
นี่อีก
อ่า นี่ศิริวัฒน์ดีพอ จากสอบสวนกลางไปดูสอท
อ่า
ไซเบอร์
ไซเบอร์ไซเบอร์
นี่นฤนาถพุทธไทยสงฆ์ จากผู้บังคับการกองตรวจราชการนะ
ไปไหนอยุธยา
ถ้าตั๋วไม่ดีนะไม่มีทาง
ตัวดี นะ
ไปอยุธยาครับ
อ่านี่
นี่ สุรเชษฐ์อันนี้ผู้บังคับการตำรวจจราจรมาเป็นนแปด
การตำรวจจราจร อ่า
พงษ์พัฒน์วงมณีเทศ
จากระยอง
จากระยองไปนครปฐม
นครปฐมก็ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะครับ
นี่
นี่ชาวสิริบุญสิริโยธิน
ครับ เออ
จากฝึกอบรมนะ
ครับ
ภาคสองมาเป็นฝึกอบรมที่นครบาลคุณจำได้ไหมใครที่โดนคดีที่นครบาลอ่ะ เนี่ยมาแทน
มาแทนแล้วใช่ไหม
อ่ามาแทน นี่มาดูอีกตัว
ตัวการเมือง
ตัวการเมืองในระดับผู้บังคับการ
ครับ
พี่วี เคยมีไหม เกียรติศักดิ์สะทองออย
เออ
จากรองผู้บังคับการสอบสวน สืบสวนสอบสวนนครบาลไปไหนคุณรู้เปล่า
ตำรวจนครบาล
ปราจีนบุรีคุณไปลุยมาเฟียเลยไปไปลุยบ้านใหญ่เลยไป
<laughs>
คุณรู้เปล่านี่ตั๋วยิ่งช้างกว่า
ใหญ่กว่าช้างอีกเหรอ
อุ้ยเขาเห็นพ้องต้องกัน
เห็นพ้องต้องกันนะทั้งหมดนะ
อ่า ไกลสมุทรทาโบราณ
หนองบัวลำพู
หนองลองหนองบัวลำพูขึ้น
นี่ขึ้นนี่ขึ้น นี่ขึ้น
ถ้าไม่ดีไม่มีทางขึ้น
อ่า
ชัยเกียรติวิริยะสถิตกุล
ภูเก็ตไปเป็นกระบี่
ไปเป็นกระบี่
เออ
นั่น
วนไปบุรีรัมย์ มีผลอะไรไหมเนี่ย
ส่งเข้าไป
ส่งไปนะ
ส่งเข้าไป
อ่า
อ่าธีรชาติธีรชาติทำลงนี่รองผู้บังคับการปฏิบัติการพิเศษขึ้นปฏิบัติการพิเศษคนนี้มือดีครับ
เออ เออ
อ่า นี่ธีรเดช
สมุด สมุด
สมุทรสาคร
อืม
ลองขึ้นที่สมุทรสาครสมุทรสาครเนี่ยถิ่นดีนะ
ตินดีอะไรที่สมุดสมุดเนี่ยเอ่อถ้าการเมืองแล้วก็ส้มทั้งนั้นแหละ
ถ้า
ครับ
รากฐานไม่แน่นไม่ได้มีทาง
เออ ใช่ไหม
อ่า
พะเยาอ่ะ
นี่พะเยาไม่ต้องพูดถึง
อ๋อขึ้นขึ้นจากรอง
ขึ้นจากรอง
ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
รู้รู้ว่าของใคร
ของใครเชียงใหม่อ่ะ
พงเดชคำใจสู้
โอ้นี่ ไปแพร่เหรอ
ส่งเข้าไปแพร่
เออไปดูแพร่
ไปค้ำไว้ที่นั่น พลาเดชเพชรว่าโงะ
สาร ขึ้นขึ้นนี่ขึ้นยกระดับจากรอง
จากรองเข้าขึ้น
ครับ
นี่ไอ้ พัฒนศักดิ์บุภาสุวรรณนี่ก็น่าสนใจขึ้นผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดต่อการบริโภคกับคุ้มครองผู้บริโภคนี่คือตั๋วการเมือง
อืม ครับ ครับ